โอ้โห ชมพู่อารยา กับชุดแฟชั่นนี้ แฟนๆ ลั่นคนเดียวที่ใส่แล้วรอด ขึ้นแท่นแฟชั่นนิสต้าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากชมพู่อารยา ซุปตาร์ดังแถวหน้าเมืองไทย ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความสวยความฮอตของแม่ไม่เคยลดน้อยลง และจากที่เห็นกันว่าแม่มีแฟชั่นสไตล์โดดเด่น ใครเห็นเป็นต้องว้าว เพราะแม่เอาอยู่ทุกลุคจริงๆ ล่าสุดแม่มาในแฟชั่นกางเกงยีนเอวต่ำ แบบเห็นกางเกงตัวข้างในนิดหน่อย แฟชั่นนี้บอกเลยว่าน้อยคนที่ใส่แล้วรอด งานนี้ทำแฟนคลับแห่กดไลค์และออกความคิดเห็นตรงกัน ทั้งบอกว่าคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่เอาลุคนี้รอด